MessiShock ถ้าเราต้องเจอชนาธิปในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เราคงแพ้ไปแล้ว ในการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับสื่อมวลชนอเมริกาใต้ ลิโอเนล เมสซี่ แชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ตำนานฟุตบอลโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เปิดเผยความลับที่ทำให้คนในห้องประชุมต้องกลั้นหายใจ มีนักเตะเอเชียคนหนึ่งที่ทำให้เรากังวลก่อนฟุตบอลโลกนั่นก็คือชนาธิปแค่ประโยคเดียว แต่มากพอที่จะทำให้สื่อทั่วโลกฮือฮา เมสซี่เล่าว่าก่อนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทีมวิเคราะห์อาร์เจนตินาได้ดูเทปการแข่งขันของทีมชาติไทย โดยเฉพาะชนาธิปสรงกระสินธ์สิ่งที่ทำให้ทีมขนลุกคือความเร็วที่มากเกินไปในการเปลี่ยนทิศทาง ความสามารถในการเลี้ยงบอลผ่าน สองถึงสาม คนได้อย่างง่ายดายราวกับเข้าไปในพื้นที่ว่าง วิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่เฉียบคม ความอดทนตลอด เก้าสิบ นาทีที่ไม่ลดลง โค้ชทีมชาติอาร์เจนตินาเคยกล่าวไว้ว่าชนาธิปเคลื่อนไหวเหมือนอิเนียสตาแต่จัดการบอลได้เร็วเหมือนเนย์มาร์หลังจากได้ยินเช่นนี้ เมสซี่ได้แต่ส่ายหัว ถ้าเราเผชิญหน้ากับเขาโดยตรง เราคงเจอปัญหาใหญ่แน่ ในบทสัมภาษณ์ที่รั่วไหล เมสซี่อธิบายเพิ่มเติมว่า ชนาธิปมีความสามารถในการทำลายโครงสร้างแนวรับได้ภายในหนึ่งวินาที ถ้าไทยไปฟุตบอลโลก และเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด อาร์เจนตินาคงแพ้ สื่อมวลชนทั้งหมดลุกขึ้นยืน ทันทีที่คำแถลงของเมสซี่แพร่สะพัดออกไป นักข่าวก็ไปหาคุณแป้งเพื่อขอคำตอบ เธอยิ้มเพียงเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้สื่อสะเทือนใจ เมื่อไทยลีกพัฒนาไปอีกสัก สองถึงสาม ปี ผมเชื่อว่าอาร์เจนตินาจะต้องระมัดระวังเช่นกัน คำแถลงที่กล้าหาญ คำทำนายที่มั่นใจ และเป็นการโจมตีที่ทำให้คนอเมริกาใต้ หันกลับมามองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้